สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสลามค่ะ เป็นสลามที่ทำเองนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปสอนทำสลามกันค่ะ <coughs> นี่ค่ะ นี่ คือสลามที่ เราทำนะคะ แบบนี้ แข็งหน่อยนะคะ เพราะว่า ทำมานานแล้วแหละทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็เอาไปแช่แข็งนะคะ เย็นมาก ทำใหม่ๆเสียงจิ้มจะมีนะคะแต่ ไม่มี ไปเปิดไฟแป๊บนึง เปิดแล้ว ไหม ไม่รู้จะเห็น ว่าใช้กล้องหน้าถ่าย ทำไมสีในกล้องมันเป็นสีออกชมพูชมพู จริงๆแล้วมันเป็นสีส้มค่ะ แต่ในกล้องทำไมมันเป็นสีชมพูแต่สวยนะแล้วสีก็สวย เป็นตั้งชื่อว่าสลามเปลือกส้มค่ะ เดี๋ยว ไปสอบทำ แต่ไม่รู้จะไปสอนทำตอนไหนนะคะ เป็นคลิป ค่ะ สงสัยจะเป็นคลิปหน้านะคะที่จะได้สอนทำ มันก็สนุกนะ มันก็ไม่แข็งค่ะ นวดกล้ามมือได้ ค่ะ เห็นไหมเอ่ยข้างหลัง ติดเองค่ะ สวยมากเลย ตอนนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ บางคนก็ถามว่าทำไมไม่ไปโรงเรียน หยุดค่ะ หยุดหนึ่งวันคือไปไปช่วย อันนี้ก็ติด ข้อเสียของ การ เอ่อ มันก็สีส้มนะ ข้อเสียของการนำสีผสมอาหารมาทำเป็นสลามก็คือ เห็นไหมอะ มือส้ม เห็นไหมมีความส้มๆนะคะ สีมันอาจจะติดมือ กว่าจะล้าง กว่าจะล้างออกได้ค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้นะคะ พี่นะคะ ชื่อว่า เด็กหญิงมุกดารัตน์ แรงรอบนะคะ อายุ สิบ มาหนึ่งมาหนึ่งแล้วค่ะ พี่อยู่มาหนึ่งนะคะ น้องๆบางคนก็ถามว่าทำไมพี่ไม่ ผมยาวค่ะ เพราะว่าพี่เพิ่งตัดมาค่ะ เออคลิปนี้ก็จะไม่เกินแปดนาทีนะคะ อันนี้ก็สี่นาที แล้ว สลามตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะไปสอนทำนะคะ มันก็ไม่เงาหรอก สีสวยสวย พี่ สีสวยมาก ไม่ไม่ไม่ โอเค ได้ไม่ค่อยบางนะคะ มันเนื้อมือลูกโป่ง แต่พี่เรียกว่าสลามกลีบส้มนะคะ เพราะว่า สีมันกลีบส้มมาก เอ๊ะแผลเอ๊ะ แผล ทำไมใหม่เนื้อมันนุ่มมากค่ะ นี่ข้างนอกฝนตกนะคะ ไม่รู้จะได้ยินเสียงฝนหรือเปล่านะ เอ้ยโอ้ยค่ะค่ะ นี่นี่ อุ้ยขาดแล้ว อันนี้นะคะเป็นกล่อง ใส่สลาม ตอนนี้นะคะมันไม่ใช่กล่องใส่สลามจริงๆหรอก มันเป็นกล่องใส่ลูกอมนะคะ ก็เลยเอามาทำสลาม สลามแล้วก็มีนะ อ่าค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันจะมาสอนทำสลามสูตรกีบส้มบ๊ายบาย